สังคมไทยพัฒนาก้าวหน้าได้ด้วยอาชีวศึกษา ท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อเรื่อง สังคมไทยพัฒนาก้าวหน้าได้ด้วยอาชีวศึกษา แสงสว่างและหนทางแห่งการพัฒนาประเทศชาติไปสู่ความเจริญยั่งยืน นั่นก็คือกำลังคนภายในประเทศ คนจะดีมีคุณภาพย่อมมาจากการศึกษาที่ดีมีคุณภาพเช่นเดียวกัน การศึกษาที่มีคุณภาพก็จะต้องสอดคล้องกับสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปรับตัวแก้ไขปัญหา มีทักษะชีวิตและการทำงาน สามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีเกราะป้องกัน สร้างให้ตนเองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถยืนหยัดอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมใหม่ได้ ท่านผู้ฟังคะ ท่านทราบหรือไม่ว่า โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก นับตั้งแต่สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาจนถึงปัจจุบัน มีอาชีพใหม่เกิดขึ้นมากมาย บางอาชีพมีการจ้างงานลดลง มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาแทนที่ในทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน มีนวัตกรรมที่เรียกว่า AI หรือปัญญาประดิษฐ์ เข้ามามีบทบาทและอำนาจในชีวิตมนุษย์มากขึ้น โดยเฉพาะในวงการอุตสาหกรรม AI จึงเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงาน ดังนั้นการมีฝีมือทักษะในการสร้างชิ้นงาน ทักษะการทำงาน การบริการและการประกอบอาชีพ ทักษะการปรับตัวและเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราสามารถอยู่รอดในยุคปัจจุบันได้ ดิฉันคิดว่าการเรียนในสายอาชีพหรืออาชีวศึกษา จึงเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์การพัฒนาทักษะการทำงาน อาทิ ทักษะงานด้านอุตสาหกรรม เกษตรกรรม พาณิชยกรรม หรือทักษะการบริการด้านการโรงแรมและการท่องเที่ยว เป็นทักษะที่ตลาดแรงงานทั่วโลกต้องการ ผู้เรียนจะได้ลงมือปฏิบัติจริงมากกว่าการเรียนทฤษฎี ฝึกฝนจนเกิดความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญ ติดตัวไปตลอดชีวิต เพื่อให้ก้าวสู่โลกของการทำงานได้เร็วขึ้น ตอบโจทย์ความต้องการตลาดแรงงานของโลก อาชีวศึกษานับเป็นแหล่งผลิตแรงงานที่มีคุณภาพ เพื่อป้อนให้แก่ตลาดแรงงานในทุกภาคส่วน นับว่าเป็นผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ให้เกิดการพัฒนาก้าวหน้าในยุคการเปลี่ยนแปลง เป็นประเทศไทยยุค 4.0 นับจากนี้ เราเปลี่ยนจากการขับเคลื่อนประเทศด้วยแรงงานฝีมือภาคอุตสาหกรรม มาขับเคลื่อนประเทศด้วยเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ สู่การผลิตสินค้าเพื่อจัดจำหน่าย เน้นการเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ เราเปลี่ยนจากสินค้าโภคภัณฑ์ไปสู่สินค้านวัตกรรม มีนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ โดยคนเปลี่ยนบทบาทจากผู้ควบคุมและคิดค้นการทำงานของเครื่องจักร อาชีวะเรายังเปลี่ยนจากการเน้นภาคผลิตไปเน้นภาคบริโภคมากขึ้น เพื่อให้กำลังคนมีทักษะเฉพาะด้านที่เทคโนโลยีใหม่ๆ ยังไม่มี การเปลี่ยนแปลงโดยชาวอาชีวะ จะผลิตคนยุคดิจิทัล ชาญฉลาดในเรื่องเทคโนโลยี สร้างสรรค์ผลงานได้ทันตามยุคสมัย สามารถทำงานไปพร้อมกับแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ สื่อสารและทำงานร่วมกับบุคคลอื่นได้ ผลผลิตที่เกิดขึ้นจึงจะเรียกว่าเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ทุกท่านณที่แห่งนี้จึงถือเป็นฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เราจะผลิตคนไปประกอบอาชีพ มีทักษะทำมาหากินด้วยตนเอง ผลิตกำลังคนอาชีวะที่ทรงคุณค่า สร้างงาน สร้างนวัตกรรม เพื่อให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากประเทศกำลังพัฒนาสู่ประเทศที่พัฒนาแล้ว มีความเข้มแข็ง ความสามารถเป็นที่ยอมรับ และทัดเทียมกับประเทศอื่นๆทั่วโลกได้อย่างมั่นคง มั่นคั่ง และยั่งยืน อาชีวะพัฒนาไทยให้เดินหน้า สร้างคุณค่าทัดเทียมยุคสมัย สร้างอนาคตพวกเราให้ก้าวไกล โลกยุคใหม่ประเทศไทยจะยั่งยืน